วันนี้นะคะมีข้อสอบ Pre-test โรงเรียน Suankularb จากปี 2565 มาฝาก 1 ข้อ เดี๋ยวน้องๆที่จะเตรียมสอบเข้าม.1 เนี่ย ลองตอบกันดูนะคะ โจทย์บอกว่า recent news shows that teenagers are at high risk and scientists still need some more information. ข้อนี้เนี่ย ถ้าใครเป็นเด็กนักเรียนในคอร์สตะลุยโจทย์เข้าม.1 2,000 ข้อจากบ้านเจ๊หยก เจว่ามองปราดเดียวเนี่ยตอบได้แน่ แต่เอาเป็นว่าทุกคนก็ลองดูแล้วกันค่ะว่าข้อ 1 2 3 4 จะตอบอะไร ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ ข้อนี้เอาจริงๆ อ่านโจทย์ปุ๊บตอบได้เลย เพราะข้อที่ 4คำว่า information ที่แปลว่าข้อมูลเนี่ย จัดเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ดังนั้นพอเป็นนามนับไม่ได้ก็ไม่สามารถจะเติม s หรือทำเป็นรูปพหูพจน์ได้ ข้อ 4 ก็เลยผิดนั่นเองค่ะ ตัด s ทิ้งจบ ส่วนข้อที่ 1 เนี่ยคำว่า shows เติม s ถูกแล้วเพราะเป็นกริยาช่องที่ 1 ไงคะ ใช้กับคำว่า recent news คำว่า news เนี่ยคำนี้แปลว่าข่าว จัดเป็นคำศัพท์รูปเอกพจน์เสมอ และคำศัพท์สะกดด้วย news แต่มันไม่ใช่พหูพจน์แต่อย่างใดนะคะ ในขณะที่ข้อที่ 2คำว่า at high risk คำนี้แปลว่ากำลังอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงสูง เราใช้ at high risk แบบนี้ได้เลย และสำหรับข้อที่ 3 นะคะคำว่า some พูดถึงบางสิ่งบางอย่างคำนามในประโยคบอกเล่า ไม่ว่าจะเป็นนามนับได้หรือนามนับไม่ได้ สามารถใช้ some เพื่ออ้างถึงจำนวนหนึ่งได้เลยค่ะ ดังนั้นก็ตอบข้อ 4 นะคะสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 อยู่ และรู้สึกว่าตัวเองยังทำโจทย์ได้ไม่ค่อยคล่องนะ คอร์สตะลุยโจทย์สอบเข้าม.1 ของ English บ้านเจ๊หยก 2,000 ข้อ และมีสอนข้อสอบเพิ่มเติมทุกปีเนี่ยราคาเพียงแค่ 2,999 บาท ใครอยากทราบรายละเอียดแล้วก็อยากสอบติดกดทักแชทได้เลยค่ะ